คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสำหรับเธอคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะแล้วก็มีเสียงที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบสุดๆเลยค่ะนั่นก็คือสาวโบกี้ไลอ้อนค่ะที่ไม่ว่าตัวเธอเองเนี่ยจะปล่อยเพลงออกมากี่เพลงนะคะเรียกได้ว่ายอดวิวถล่มทลายมากจริงๆนะคะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะต้องเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของเธออย่างมากค่ะเพราะว่าเพลงดังที่เธอได้มีการร้องนั่นก็คือเพลงวาดไว้ยอดวิวเนี่ยทะลุไปกว่า100ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่าโอ้โหหลายๆคน ชื่นชมในตัวเธอแล้วกันค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากๆจริงสมการรอคอยสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอเต็มรูปแบบครั้งแรกนะคะของโบกี้ไลอ้อนแล้วก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตของเธอเนี่ย จากต้นสังกัดนี่คือสังกัดค่ายเพลง What the Duck เนี่ยบอกเลยว่างานนี้จัดเต็มแสงสีเสียงมาครบเลยค่ะรวมไปถึงชุดการแสดงต่างๆที่เธอเนี่ยขึ้นโชว์ในครั้งนี้ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความเก่งความสามารถความดูดีความสวยรวมถึงภาคภูมิใจในตัวเธออยู่ไม่น้อยค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า ในเมื่อมีคนชมอีกมุมนึงก็เหมือนจะมีดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะหลังจากที่ค่ายต้นสังกัดเนี่ยได้มีการอัพคลิปวิดีโอของโบกี้ไลอ้อนในขณะที่เธอทำการแสดงเพลงบานปลายเอาอัพเนี่ยลงบน TikTok พร้อมกับเหมือนจะมีชุดที่เข้ากับหุ่นของเธอนะคะจู่ๆก็มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะเข้ามาเขียนคอมเมนต์ตั้งคำถามนะคะว่าชุดที่เธอสวมใส่เนี่ยที่ทำการแสดงอยู่เนี่ยมันเกินงามเกินไปหรือเปล่าโดยมีการคอมเมนต์ค่ะบอกว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่าก็เยอะไปนิดนะมันดูไม่สวยแบบมันดูไม่สวยไปเลยอะเห็นแบบเนี้ยบางคนก็มองว่าแต่งพองามพอเถอะค่ะคุณภาพในตัวเนี่ยมีอยู่แล้วเอาแค่พอสวยพองามเถอะชุดนี้เนี่ยบอกตรงๆไม่ผ่านนะแปลกขึ้นเรื่อยๆเลยนะโบกี้ชุดนี้เนี่ยฉันว่ามองแล้วเหมือนหมอรำเลยอะร้องหมอรำได้เลยมันบานปลายมากไปนะชุดของเธอเรียกได้ว่าสำหรับชุดนี้ค่ะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกเป็นหลายฝ่ายเลยทีเดียวค่ะ